Mercedes-Benz C-Class รุ่นปรับโฉมปี 2026 คือการกลับมาอีกครั้งอย่างสง่างามของซีดานหรูขนาดกลางที่ทุกคนรอคอย โดยเฉพาะในโฉมสีฟ้าที่เปล่งประกายสวยงามโดดเด่นทุกมุมมองไม่ว่าจะจอดนิ่ง ๆ หรือเคลื่อนตัวอยู่บนท้องถนน Mercedes-Benz ได้ยกระดับดีไซน์ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นพร้อมทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ C-Class 2026 โฉมใหม่ถูกปรับแต่งให้โฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิมกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตพร้อมสัญลักษณ์ดาวสามแฉกขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความหรูหราอย่างแท้จริงไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System ถูกปรับรูปทรงให้แคบลงและดุดันขึ้นเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในทุกกอเส้นทางเส้นสายบนตัวถังถูกเน้นให้ชัดเจนขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์ความพรีเมียมและไดนามิกสีฟ้าเมทัลลิกที่ใช้ในรุ่นนี้สะท้อนแสงได้อย่างนุ่มนวลแต่แฝงความเฉียบคมเมื่ออยู่กลางแดดทำให้รถคันนี้กลายเป็นจุดสนใจในทุกสถานการณ์ นะ ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหราตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz พร้อมการอัปเกรดวัสดุตกแต่งที่ใช้ลายไม้แท้และอลูมิเนียมขัดเงาพวงมาลัยทรงใหม่แบบสปอร์ตพร้อมระบบสัมผัสควบคุมหน้าจอแบบใหม่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่าเดิมพร้อมระบบ MBUX รุ่นล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้อย่างแม่นยำผู้โดยสารตอนหลังยังคงมีพื้นที่กว้างขวางมาพร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนและไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลากหลายสีเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารให้รู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ขับขี่ เครื่องยนต์ของ C-Class รุ่นใหม่มาพร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid ซึ่งให้พละกำลังที่แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิมรุ่น C300 ที่วางจำหน่ายในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยให้กำลังสูงสุดถึง 258 แรงม้าพร้อมระบบ EQ Boost ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดช่วงออกตัวให้ตอบสนองได้ทันใจช่วงล่าง Adaptive Suspension ปรับระดับความหนึบได้อัตโนมัติช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลเมื่อขับช้าและมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงทำให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความสบายในทุกสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย C-Class 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา และระบบเตือนมุมอับสายตา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์บนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเดินทางไกล ด้วยการออกแบบที่ลงตัวเทคโนโลยีล้ำหน้าและการขับขี่ที่เหนือระดับ Mercedes-Benz C-Class 2026 รุ่นปรับโฉมในสีฟ้าเมทัลลิก จึงถือเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหาความหรูหราผสมผสานกับความสปอร์ตอย่างกลมกลืนรถคันนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ในด้านรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังเติมเต็มทุกประสบการณ์การเดินทางให้เหนือระดับยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาใครที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานหรูในปี 2026 ไม่ควรมองข้ามคันนี้อย่างเด็ดขาด